กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้ตามคุณยาย270นี่ก็หลายงวดครับท่านผู้ชมคุณยายเพิ่นบ่ฝันครับท่านผู้ชมงวดนี้ฝันดีหลายครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่ครับท่านผู้ชม ขี้เข็บใหญ่ตัวแดงจึงคืงครับขี้เข็บใหญ่ตัวแดงจึงคืงเนาะครับเนาะ มาเกาะอยู่ประตูหัวนี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ประตูหัวประตูเหล็กนี่ครับ ห้องบอกเลขทันทีครับท่านผู้ชมเลข3ตัวเนาะครับเนาะ เป็นขี้เข็บผีครับ ขี้เข็บผีครับท่านผู้ชมเนาะขี้เข็บผี
ผีน่ะ
ขี้เข็บผีบ่ครับคุณยาย
ขี้เข็บผีน่ะ
ขี้เข็บผีครับท่านผู้ชมเนาะ
มันบ่กล้าเข้ามา
บ่กล้าเข้ามาในเฮือนเลย
บ่
โอ
เกาะอ้ยู่หัว
เกาะอยู่ในหัวครับเว้าออกมาเลยบ่ครับ
เว้าออกมาเลย
ครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังเรื่องเล่าครับคุณยาย270ของเฮาเนาะครับเนาะ ว่าเลข3ตัวเด็ดๆงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่สิเป็นตัวใดครับคุณยายมั่นใจแฮงครับเนาะบ่ฝันมาหลายงวดแล้วว่าซั่นครับ
บ่ฝันอะไร
ไปรับชมกันครับ ครับสวัสดีครับคุณยาย270 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ครับเนาะก็บ่ได้มาติดตามหลายงวดครับ FC ถามหาหลายครับคุณยาย
หลายงวด
เว้าสู่ FC ฟังนะครับคุณยายฝันว่าจังไดก็ครับ
โอ้ยฝันว่าอันขี้เข็บตัวบักนั้นทอพี่ล่ะ
ขี้เข็บซ้ำ2นิ้วพุ่นนะ
ทำสองหนึ่ง
ครับผม
พวกมาหา สิบอกเลยคุณว่าจักสิแม่นบ่แม่นเด้อ
ขี้เข็บหมุนมาหาเลย
โอ้ยย้านก็ย้านบ่ต้องย้านเพิ่นว่า
เว้าได้เอ้ย
เว้าได้
ป้าถูกขี้เข็บเว้าได้ครับ
บ่ต้องย้านเพิ่นว่า
ครับ
สิมาบอกเลขเพิ่นว่า
ครับ เป็น
311ว่าซั่น
311
สามตัว
3ตัวเลย
งวดนี้ล่ะ
ครับ โอ้เป็นจังไดเนาะครับขี้เข็บนี่คือเว้าได้ครับ
จักเด้มันตัวใหญ่แห้งบ่ฮู้คือกัน
ก็บ่ฮู้คือกัน แดงจึงคืงเลย
แดงจึงคือโอ้ยย้านก็ย้านแล้ว
ครับ
บ่กัดดอกเพิ่นว่าสิมาบอกเลขเพิ่นว่า
อืมครับครับครับ ขี้เข็บ
งวดนี้ล่ะเพิ่นว่า
งวดนี้ละวันที่2พฤษภาคมนี้เนาะครับ
นี่ล่ะ
ครับผม
ซื้อร่องมึงโลดเพิ่นว่า
เออครับเพิ่นเว้า311
311
ครับ เลขงามเลขงามครับ11นี่มาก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 
เลขเบิ้ล
เนาะครับเนาะ
เพิ่นเลื่อยมาหาบ่ค่ะ
เพิ่นมา
เลื่อยมาหา
เพิ่นมาแต่ไสเพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่
พูดมาจากทางวัด
มาแต่เกวัดพุ่น พุ่นครับท่านผู้ชมวัดอยู่ทุ่งห้วยบ่เป็นขี้เข็บผีบ่ล่ะครับคุณยาย
จังหวะที่ล่ะยายก็ย้านตัวว่ามันตัวใหญ่แฮะ
โอ้ยคันถ้าเว้าได้นี่ก็ขี้เข็บผีแล้วเนาะครับเนาะ
เฮ้ยขวบขวบขวบมา
หมุนมาเลย
บ่ต้องย้านดอกคุณว่า
ครับ
สิมาบอกเลขคุณ
เป็นขี้เข็บตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับบ่ฮู้ <laughs> ครับผม
จักแล้วมันตัวใหญ่แฮะ ย้านก็พอย้าน
เออครับครับครับแม่นแม่น
บ่ต้องย้านคุณว่า
ครับ
สิมาบอกเลขคุณ
ครับ
ซื้อเอา
ตัว ตัวไหนก็ครับ
311ซื้อเอาเด้อ
311ซื้อเอาโลดเนาะ
ว่าให้เพิ่นไปหาแล้วว่าอันเข้าไปเบิดแล้วหาแล้วแต่
โอ้ครับ
บ่ได้เลย
ครับ บาดนี้เลขสองตัวล่ะครับคุณยาย
บ่ให้
บ่ให้เนาะ
ให้เท่านี้
ให้สามตัว
ให้สามตัว
เอาครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิมาติดตามเลขสองตัวไปฝาก FC อีกใกล้ๆมือซะก่อนเนาะคุณยายเนาะ
<laughs> อ้ายจ้า
อัน บาดนี้ผีพอมาหาบ่ครับ
มาอยู่หึงบ่บอกเลยดอก
โอ้เพิ่นมาหาอยู่
แต่เก่าคันพ่อมาหาถือเด้นี่
อืมครับครับแม่นแม่นแม่น
คน ผู้อื่นบอกถือเด้
ครับ
คันพ่อมาหา
ครับ
คันแม่มาหาน่ะจังบ่เข้า
บ่เข้าเนาะครับเนาะ
บ่
อืม
คันพ่อมา ว่าแม่นอันนี้แล้ว
ครับ คันถ้าพอมาหานี่อยากถือ
อยากถือ
แต่ปกตินี่ขี้เข็บนี่เขาแปลเป็นตัวเลขตัวใดล่ะครับคุณยาย
ยายบ่เคยแปล
บ่เคยแปลเนาะครับเนาะ
บ่
มีแต่ฝันเป็นตัวเลขเลย
ฝันเป็นตัวเด็ก
อืมครับครับเป็นตัวเลขได้เด้อ
แปลบ่เป็น
ครับ
เข็บบ่แม่นเจ็ดบ่
ยักแล้วแล้วแต่สิแปลเอาเด้อ
บ่จักคือกัน <laughs> ให้
<laughs> ยายบ่เคยแปล
ให้ FC เพิ่นแปลเอาเนาะครับเนาะ
<laughs>
มันก็บ่ได้ตอดบ่ได้หยังเนาะครับ
บ่
ขี้เข็บตัวเดียว
เออบ่ต้องย้านเพิ่นว่าสิมาบอกเลขเพิ่นว่า
อืม ครับ เพิ่นเอาเลขชุดนี้มาแต่ไสล่ะก็บ่ได้บอกบ่ครับ
พูดมาแต่ทางวัด
โอ้มาเอามาแต่ในวัดพุ่นล่ะ โอ้ครับ
มาบอกยาย
ครับ โอ้
311เหรอวะ เนาะ
311
อืม เลขเบิ่นบ่สิเบิ่นบ่งวดนี้
อืม ครับเนาะสงสัยสงสัยแต่55กับ99ก็ยังออกมาแล้วเนาะครับคุณยายเนาะ
อืม อืม ออกมาอืม
11ก็ยัง
อืม
11เนาะครับ
ยังหนึ่ง
11นี่ล่ะสิมางวดนี่ล่ะ
อืม
11ก็ได้
อืม
นะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับมีหยังอีกครับคุณยาย
บ่มีมีเท่านั้น
อัน
เขามาบอก
โอ้มามีเท่านี้
อืม
อัน ที่ไอ้หยังก็หลานชายบ่หลานชายมาเข้าฝันบ่ครับ
บ่บ่บ่มา บ่มา
หลานชายก็บ่มาเนาะ
มาแต่พอ แล้วคงบ่บอกเลย
ครับขี้เข็บนี่ได้ไต่เข้ามาในบ้านบ่ครับคุณยาย
บ่ มาเกาะหัวนี่ล่ะ
โอ้เขามาบ่ได้เนาะ
เขามาบ่ได้ดอก
เพราะว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นบ่ให้เขามา
เพิ่นบ่ให้เข้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม บ่ให้เขา
วิขี้เข็บผีล่ะครับแนวนี้เว้าได้
ผี
ผีบ่ครับคุณยาย
ผีล่ะคันเพิ่นบ่ให้เขามาผีติ
อือโอ้ขนคิงลูกยาวเว้ย
อืม บ่ให้เขามา
คันถ้าเข้ามาได้จังบ่แม่นผี
จังบ่แม่น
คันถ้าเข้าบ่ได้นี่คือผีแน่นอน
ผีแน่นอน
ครับผมนั่น อ้าวขอ
ก็เกาะอยู่หัวติก็เว้าโอ้
ครับ นี่ๆๆหัวหม้องนี้เนาะครับเนาะ
นั่นเออ
นี่หม้องไก่ย่างนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะคุณยาย
อืม ล่ะ
นี่ๆหม้องนี้คุณหัวคุณยายนี่
เพิ่นก็เกาะอยู่หั่นติเพิ่นก็บอก
เอ้ยเกาะอยู่นี่เลย อันนี้ก็เป็นศาลเนาะคุณยายเนาะนี่นั่นๆ
จ้าจ้า
ศาลพญานาคปู่ศรีสุทโธครับท่านผู้ชม
จ้า อืม
พญานาคของคุณยาย รักสมรักษาอยู่นี่เนาะครับเนาะ
อืม
เจ้าที่เจ้าทางของเพิ่น
อ่านเบิ่นอยู่ดอก
ครับ บาดนี้ หลานชายที่ถูกไฟช็อตตายก็มาหาบ่ครับ
บ่ได้มา
บ่ได้มาครับ
มาแต่พ่อ
อ่ะมาแต่พอเนาะพอมาก็บ่บอกเลข
บ่บอก
ครับ มีแต่ขี้เข็บมาบอก
มาบอกขี้เข็บมา
ปกติคุณยายบ่เคยฝันเห็นขี้เข็บจักเทื่อบ่แม่นบ่ครับ
บ่ ยังย้าน
เนาะ <laughs> มีแต่ฝันเห็นผีพอหรือว่าพระธุดงค์มาหาเนาะ
เออ บ่เคยฝันเห็นจั่งซี้
บาดนี้ขี้เข็บสิให้โชคใหญ่ FC ก็ได้ครับเพราะว่าคุณยายนี่ก็มีเขามีรุดบังธรรมดาเนาะครับคุณยายเนาะ
อืม แม่น
งวดนี้บ่พลาดครับวันที่2พฤษภาคม
ลองเบิ่ง
พศ 2566ลองกับคุณยายเบิ่งครับ
อืม
กับขอบพระคุณคุณยาย270ของเฮาได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของคุณยายไว้ให้แคปหน้าจอครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยาย270เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้ฝันมาดนล่ะครับท่านผู้ชมขี้เข็บผีครับออกมาจากวัดครับ คลานออกมาจากวัดครับมาเกาะอยู่กงหัว ห้องบอกเลข3ตัวครับ311 311ครับท่านผู้ชมเนาะ เลข1กับเลข7นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะครับ FC เนาะบ่าวแอมมาทงก็เลขกันให้ FC ครับเป็น317ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ317หรือว่า311ครับ หรือสิใส่ตรงๆครับ311ตามที่คุณยายบอกก็ได้เนาะครับ FC เนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยาย270ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ